สวัสดีครับกลับมาพบกับ SAM Sketch ในสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบไอเดียในการพัฒนาธุรกิจเพื่อตอบโจทย์การท่องเที่ยวไลฟ์สไตล์ใหม่ โดยนำแนวความคิดในการท่องเที่ยวหลอมรวมเข้ากับเกษตรกรรม มาพัฒนาเป็นโรงแรมที่พักกับ The Pathom Farmer Hotel ครับสำหรับทรัพย์มือสองจาก SAM เป็นอพาร์ตเมนต์เก่า ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมไม่ไกลจากกรุงเทพนี่เองครับ การเข้าถึงจากกรุงเทพมุ่งหน้าราชบุรี ผ่านบริเวณกิโลเมตรที่ 61 เข้าถนนบ้านนาหัวทุ่ง จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าถนนลำพญาหัวทุ่ง จะพบทรัพย์สินตั้งอยู่ด้านขวามือครับสำหรับทรัพย์มือสองจาก SAM เป็นอพาร์ตเมนต์เก่ามีเนื้อที่ 1 ไร่ 15.9 ตารางวา ผังที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า ขนาดแปลงที่ดินด้านทิศตะวันตกติดถนน การใช้ประโยชน์ในชั้นที่ 1 เป็นห้องโถง ห้องครัว ห้องทำงาน และห้องน้ำ ชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 แบ่งเป็นห้องเช่า ชั้นละ 20 ห้อง โครงสร้างอาคารอยู่ในสภาพดีครับ มีพื้นที่ว่างด้านหลัง โดยจุดเด่นของพื้นที่นั้นตั้งอยู่ในย่านที่อยู่อาศัยและเกษตรกรรม สถานที่สำคัญบริเวณใกล้เคียงได้แก่ วัดโพรงมะเดื่อ โรงเรียนวัดโพรงมะเดื่อ และห้างสรรพสินค้าแมคโครครับ ก่อนจะพาไปชมการ renovate ทรัพย์จาก SAM วันนี้ ท่านผู้ชมที่สนใจหรือกำลังมองหาทรัพย์มือสอง ลองเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.sam.or.th SAM มีทรัพย์ดีๆให้เลือกอีกเยอะเลยครับสำหรับแนวทางในการปรับปรุง เราเริ่มจากการพัฒนาที่ว่างด้านหน้าเป็นคาเฟ่สลับกับภูมิทัศน์แบบนาข้าว โดยส่วนคาเฟ่ออกแบบให้ดูโปร่งเบาเรียบง่าย ใช้โครงสร้างเหล็กกระจกและไม้ พื้นที่ว่างด้านหน้าและด้านข้าง สามารถปลูกต้นไม้ใหญ่ ฟาสาดด้านหน้าอาคารปรับปรุงใหม่ โดยได้แรงบันดาลใจมาจากโรงสีสำหรับพื้นที่ว่างด้านหลังอาคารนั้น เราปรับเป็นพื้นที่จอดรถ ซึ่งให้อยู่ด้านล่างในชั้นใต้ดินครับ พื้นที่บนลานจอดรถ ปรับภูมิทัศน์เป็นสวนและนาข้าวแบบขั้นบันได โดยมี facility ส่วนกลางแทรกตัวอยู่ครับสำหรับแนวทางในการออกแบบ The Farmer Park เราจะให้ตัวลานจอดรถและภูมิทัศน์ของนาข้าวขั้นบันไดนั้นเชื่อมต่อเป็นชิ้นเดียวกัน มีศาลาโครงสร้างเหล็กโปร่งเบา แทรกตัวอยู่ในสวน โดยอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ภายในห้องมีความสูงมากกว่าอพาร์ตเมนต์ทั่วไปครับ เราสามารถออกแบบห้องนอนให้มีลักษณะแบบ loft style โปร่งโล่ง มีชั้นลอย จัดวางเตียงสำหรับพักผ่อนด้านบนได้ทำให้พื้นที่ใช้สอยภายในเพิ่มขึ้นกว่าเดิม โดยเลือกวัสดุธรรมชาติอย่างไม้ เพียงเท่านี้ก็สามารถทำให้อพาร์ตเมนต์เก่ากลายเป็น The Pathom Farmer Hotel ได้แล้วล่ะครับสำหรับงบประมาณการก่อสร้าง ปรับปรุงพื้นที่ด้านหน้าให้เป็นคาเฟ่นั้น ประเมินงบประมาณการก่อสร้างที่ตารางเมตรละ 15,000 ถึง 18,000 บาท ส่วนการปรับปรุงพื้นที่ลานจอดรถและนาข้าวขั้นบันไดด้านหลัง ตารางเมตรละ 12,000 ถึง 15,000 บาท และส่วนห้องพักภายในโรงแรม ตารางเมตรละ 10,000 ถึง 12,000 บาทครับสำหรับคนที่สนใจไอเดียการออกแบบสามารถติดต่อรับคำปรึกษาได้ที่ Facebook บ้านและสวน The Renovation หรือท่านใดที่สนใจทรัพย์มือสองจาก SAM เข้าไปค้นหาได้ที่ www.sam.or.th ทรัพย์มือสองต้อง SAM ครับ
SAM มีทรัพย์ดีๆ ให้เลือกอีกเยอะ เข้าไปค้นหาได้ที่ www.sam.or.th รวมทั้งอีกหลากหลายช่องทางบนออนไลน์ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจาก SAM โดย @ID Line @SAMLine Facebook สานฝันต่อยอดสินทรัพย์กับ SAM SAM NPA Channel บน YouTube และ SAM NPA บน Twitter หรือโทร 026861888 ทรัพย์มือสองต้อง SAM